ยาแคปซูลสมุนไพรตราตะวันเดือน เป็นยาบำรุงร่างกาย ท่านที่ป่วยเป็นโรคต่างๆ โทรมาปรึกษาเรา ยินดีให้คำปรึกษา เพราะที่นี่อาจเป็นทางเลือกที่คุณคิดไม่ถึง
ผมมาที่อำเภอคอนสารของจังหวัดชัยภูมิครับ มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับผู้ป่วย ด้วยโรคมะเร็งนะครับอีกหนึ่งท่าน ซึ่งหลายคนมองว่า เธอผู้นี้ไม่น่าจะรอดชีวิตอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าสามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้ ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น สาเหตุเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นโรคนี้นะครับแล้วมีวิธีการดูแลรักษาตัวเองอย่างไรวันนี้เธอจะมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์พร้อมๆกันนะครับกับท่านเจ้าของตำรับยาสมุนไพรบำรุงร่างกายตราตะวันเดือนท่านประธานอยู่สุขคานเพียรรักและต้อนรับผู้ป่วยนะครับซึ่งวันนี้สุขภาพดีขึ้นมากแล้วจากเมื่อหลายเดือนก่อนต้อนรับคุณแม่ชื่นมิ่งสิริครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับ
จ้า
ดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะฮะจากที่เห็นในรูปที่ทีมงานเอาให้ดู
จ้า
นะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย โอ้โหหลายคนบอกว่า ใจหายอ่ะแม่ชื่นป่วยเป็นโรคอะไรเล่าให้พวกเราฟังหน่อยฮะ
ป่วยเป็นโรคมะเร็งจ้ะ
พอวันที่ตัวเองรู้ว่าตัวเองมีโรคร้ายอยู่ในตัว รู้สึกไงฮะ
ก็รู้สึกว่าเจ้าของ สิตายบ่ยังแหละจ้ะคิดว่าตายแล้วล่ะมาฟื้นขึ้นมาใหม่นะ มาได้พ้อตะวันเดือนเนี่ยจ้ะ มาดีขึ้น
อาการตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
เจ็บปวด
คือจู่ๆแล้วเป็นขึ้นมาเลยปุบปับปุบปับแล้วทรุดลงไปเลยนะฮะ
จ้ะ จ้ะ ทรุดลงไปเลยจ่อย
ผอม
จ้ะเจ็บจับบ่ได้บายบ่ได้
คือโดนตัวอย่างนี้ไม่ได้เลย
จ้ะจับบ่ได้
หลังจากนี้ผมโดนได้ไม่เจ็บใช่ไหมฮะ
จ้ะบ่เจ็บจ้ะ มีแต่นอนอย่างเดียวติงพลิกคิงบ่ได้จ้ะ
คือหมายความว่าขยับเขยื้อนตัวเองไม่ได้เลย
จ้ะ
ต้องให้มีคนช่วยอยู่ตลอดเวลา
ต้องให้มีคนช่วยลุกไปไสบ่ได้
เข้าห้องน้ำก็ลำบาก
ไปบ่ได้จ้ะ
ทานอาหารได้ไหมฮะ
อาหารก็กินบ่ได้เพราะช่วงนั้นกินแต่นมจ้ะกินได้น้อยๆจ้ะ
ดื่มได้แต่นม
ก็มากินมาพ้อตะวันเดือนนี้ก็กินได้2-3มื้อก็กินอาหารได้เรื่อยๆมาแน่จ้ะกระทงมาดีขึ้นเนี่ยจ้ะ ก็ยอมรับว่าของเพิ่นดี
ฮะ ชั่วระยะเวลาแค่อึดใจเดียวเองนะฮะ เมษายนต้นปีที่ผ่านมาจู่ๆโรคมะเร็ง ก็ถามหา
ครับ
แล้วท้วง แรงมากทักรุนแรงมาก
ครับ
มะเร็งที่ตัวเลยนะฮะไม่ได้ไปเร็งที่อื่นเลยเมษาสุดๆทันทีฮะข้าวทานไม่ได้ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่น่าจะรอดแล้วบอกแบบนี้ฮะแต่พอได้ตะวันเดือนเข้าไปได้ยาสมุนไพรบำรุงร่างกายเข้าไป2
ครับ
วันเองทานข้าวได้ หมายความว่าอะไรฮะ
คือมะเร็งเนี่ยการที่ยังไม่ตรวจเนี่ย
ครับ
หรือพอตรวจบางครั้งมันมาขั้นที่4เลย
คือมันไม่แสดงอาการ
ไม่มีอาการ
ระยะที่ 1 2 3ไม่บอก
ไม่มี
โผล่มาพรวด4เลย
4เลย
มะเร็งมาทักเลย
ทักเลยทีนี้แกก็กลายเป็นคนที่ว่าโลหิตจางด้วย
ฮะ อือฮึ
ร่างกายแกก็เลยซูบผอม
ฮะ
แล้วก็ทานอาหารไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าบังเอิญน่ะแกไปเจอสมุนไพรตะวันเดือน
อืม ฮะ
และแกก็ลองรับทานดู รับทานดูกี่วันครับ
กี่วันที่ทาน ตะวันเดือนฮะ
ก็ช่วง 2000เป็นหั้นก่อนกินข้าวประมาณ3-4มื้อนี่ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะก็
ฮะ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็คือทานตะวันเดือนมาตลอด
ในช่วง
นี่แหละครับถือว่าเป็นโชคดีมหาศาล
กรณีของแม่ชื่น1 ใน 100หรือ1 ในล้านฮะ
ที่จริงคนแบบนี้ถ้ามีโอกาสรอดเนี่ย1 ในล้านนะ ไม่ใช่1 ใน 100แกหมดสภาพเลย
ฮะ หลังจากนี้ไปแม่ชื่นต้องดูแลตัวเองยังไงฮะนอกจากทาน
ก็ ห้ามน้ำหวานน้ำตาล
สมุนไพร
ผมไม่ให้รับทานน้ำหวานน้ำตาล
ตอนนี้ทานไหมฮะดื่มไหมฮะ
น้ำผึ้งจ้ะ
น้ำผึ้ง
กินน้ำผึ้ง
น่าเขารู้ ว่าน้ำผึ้งคือป้องกันโรค
ฮะนอกจากนั้นมีอะไรอีกครับ
ก็ของหมักดองฮะ
อือฮึ
ห้าม
อีสานนี่ก็ต้องปลาร้าเลยไม่ชื่น
ค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้ทานแล้วสิ
บ่จ้ะ
บอกอะไรแฟนๆรายการที่ดูอยู่ไหมครับใครที่กำลังแบบทุกข์หนัก
จ้ะ
ชีวิตย่ำแย่เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บให้กำลังใจพวกเขาหน่อยฮะ
จ้ะ จ้ะก็อยากบอกอยู่จ้ะกิน แนะนำเพิ่นอยู่เพิ่นก็ทรงดีขึ้นมาหลายคนแล้วเราก็อยากแนะนำเพิ่นกินนำอีกใหม่อยู่แต่วันเดียวนี้คือว่าดีที่สุดจ้ะ
อือฮึ
โตฉันกินนี่ก็นึกว่าเจ้าของตายไปแล้วเกิดชุบชีวิตขึ้นมาได้ใหม่ก็ว่าดีอยู่จ้ะ
อือฮึ ครับ
ยอมรับอยู่จ้ะว่าเพิ่นดีแต่วันเดียว
อือฮึ
ของบริษัทมันดี
ไม่ชื่นบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับบอกว่าในขณะที่ตัวเองไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่าแต่เมื่อได้มีโอกาสมา
บ่ตายญ้อน
ลองรับประทานยาสมุนไพรบำรุงร่างกายตราตะวันเดือนนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วยาที่รับประทานอยู่ก็ถือว่าเป็นยาที่ช่วยให้ตัวเองนั้นรอดจากความตายมาได้ทำให้สุขภาพนั้นดีขึ้นมา ท่านประธานทิ้งท้ายตรงนี้ ให้กับรายการวันนี้หน่อยครับ
ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหรือหนึ่งกรณีที่เราเห็นกัน การที่ร่างกายคนเราพออายุถึงวัยหนึ่งเนี่ยควรไปตรวจสุขภาพ
ครับ
ให้แพทย์ตรวจ
อือฮึ
แพทย์สมัยนี้เข้าไปแล้วตรวจเช็คดูโน่นดูนี่ แล้วก็จะรู้ว่าตัวเองมีร่างกายเป็นอะไรหรือเปล่า สำหรับสมุนไพรเนี่ย เป็นทางเลือกของประชาชน
ครับ
อย่างคุณมีโรคเกี่ยวกับตับ เกี่ยวกับอะไร สมุนไพรช่วยท่านได้ครับ
ฮะ
เชิญครับ
ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือสุขภาพดีที่นี่มีคำตอบนะครับวันนี้ผมมาที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่ชื่นมิ่งสิรินะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ
จ้ะจ้ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเร็ววันนะครับ
ครั บสวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้ะ
และนี่คือทางเลือก
จ้ะ
หายเร็วๆหาย
และทางรอด
จ้า
เร็วๆ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นทางออกสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังดูแลสุขภาพของตัวเองกำลังจะฟื้นฟูสุขภาพของตัวเองให้ดีวันดีคืนขึ้นมา ยาสมุนไพรบำรุงร่างกายตะวันเดือนนะครับสามารถโทรศัพท์สอบถามได้วันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดี
ยาแคปซูลสมุนไพรตราตะวันเดือนเป็นยาบำรุงร่างกาย ท่านที่ป่วยเป็นโรคต่างๆโทรมาปรึกษาเรายินดีให้คำปรึกษา เพราะที่นี่อาจเป็นทางเลือกที่คุณคิดไม่ถึง ช่วง เกล็ดความรู้คู่สุขภาพ
ถ้าหากเกี่ยวกับสุขภาพโดยรวมเนี่ยผมขอให้ท่านดูแลตัวเองนะฮะ เงินร้อยล้านพันล้านไม่ได้สามารถจะช่วยท่านได้ ทรัพย์สินไม่มีราคาเท่ากับชีวิตและสุขภาพ ถ้าสุขภาพของท่านดีเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรวยมากขนาดนั้นแหละครับความสุขท่านก็ล้นเหลือ ท่านครับ หันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพเถอะ พบแพทย์เถอะตรวจสอบร่างกายเถอะครับ ว่าท่านมีอาการของอะไรบ่งบอกอะไร และท่านก็มาวางโปรแกรมกับชีวิตของตัวท่านเอง ถ้ามีปัญหาอะไรร้ายแรงก็ปรึกษาคนได้เยอะ หลายกลุ่มหลายก้อนปัจจุบันนี้ก็ วงการแพทย์ก็ก้าวหน้าเยอะ และสมุนไพรก็ก้าวล้ำขึ้นมาอีกเยอะ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านครับ